7 นาทีนะครับ5-7 นาทีช่วงบ่ายจะให้เวลาเยอะๆนะครับในการประกวดเชียร์ นะครับ พร้อมแล้วจับเวลาครับสีฟ้า
จะไปเคลียร์เรื่องเอดีก่อนไปเตรียม นัด
3 นาที
อะไรนะ
หมดเวลานะครับ ครับขอเสียงปรบมือให้กับกองเชียร์สีฟ้าด้วยนะครับ